กำเนิดปู่ฤษีตาไฟ ฉบับ ทนายวิญญาณ ตอนที่ 1 แสงแรกแห่งพรหมลิขิต ในคืนหนึ่ง ที่ฟ้าปิดสนิท ไม่มีแม้แต่ดาวดวงเดียวให้เห็น ท่ามกลางเสียงลมที่พัดแรง จนหลังคากระเบื้องลั่น เด็กชายคนหนึ่ง ได้ลืมตาดูโลก แม่ของเขา บอกว่า ตอนเขาเกิดนั้น เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่3 ครั้งติดกัน ทั้งที่ไม่มีฝนตกสักหยด พ่อแม่ตั้งชื่อให้เขาว่าดำ ด้วยสีผิวเข้มขลับที่ต่างจากเด็กทั่วไป แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่านั้นคือดวงตาของเขา ตากลมโตใสดั่งหยดน้ำ ใครมองก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องลึกเข้าไปในใจ หมู่บ้านที่ดำเกิด เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาและป่าทึบ เต็มไปด้วยความเชื่อและตำนาน ที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ไม่ว่าจะเป็นผีเจ้าป่า วิญญาณบรรพชน หรือฤาษีผู้มีตาที่สามที่เคยปรากฏตัว นานมาแล้ว ดำเติบโตมาท่ามกลางธรรมชาติ เขาชอบฟังเสียงต้นไม้ไหว ชอบจ้องดูแสงแดดลอดผ่านใบไม้ และชอบถามคำถามแปลกๆ อย่างเช่น เสียงของความเงียบ คืออะไร หรือ ทำไมบางทีไม่มีใคร แต่ผมรู้สึกว่า มีคนยืนอยู่ข้างหลัง เขามีเพื่อนสนิท2 คน คือบอม เด็กชายร่างเล็ก พูดจาคล่องแคล่ว มักเป็นคนคิดแผนสนๆ และไก่ เด็กหญิงแก้มแดง ช่างสังเกต มีหัวใจอ่อนโยน ทั้ง3 คนแทบจะไม่เคยห่างกัน แต่เพื่อนแท้ของดำมีอีกหนึ่งตัว มันคือหมาสีดำสนิท ชื่อว่าอีดอก หมาตัวเมียที่ถูกเก็บมาจากทางสามแพร่ง อีดอกไม่ค่อยสุงสิงกับใครนอกจากดำเท่านั้น เวลามีอะไรผิดปกติ มันจะขู่หรือเห่าไปทางที่ไม่มีใครอยู่เสมอ วันหนึ่ง ในช่วงฤดูฝน ขณะที่ทั้งสามเล่นซ่อนแอบหลังวัดร้างกลางป่า ดำหายตัวไป บอมกับไก่หากันจนเหงื่อโทรมก็ยังไม่เจอ ดำหลงเข้าไปในแนวป่าที่ชาวบ้านไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้ เขาเดินตามเสียงหนึ่ง เสียงที่คล้ายคนกระซิบชื่อของเขา เบาๆ ซ้ำไปซ้ำมา ดำ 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 ที่กลางวงไม้ใหญ่ เขาเห็นต้นโพเก่าแก่ที่ใบไหวพลิ้วทั้งที่ไม่มีลม เสียงกระซิบชัดขึ้น เจ้าเห็นข้าใช่ไหม ดำยืนนิ่ง ไม่ตกใจ ไม่วิ่งหนี แต่กลับยิ้มบางๆ แล้วตอบกลับว่า เห็น แล้วเจ้าอยากให้ข้าทำอะไร เงาร่างบางอย่างก่อตัวเป็นเงาในหมอก ดวงตาสีแดงสว่างคู่หนึ่ง ลอยเด่นขึ้นกลางอากาศ ก่อนทุกอย่างจะหายไปเหลือแต่ความเงียบ จากวันนั้นเป็นต้นมา ดำเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างในยามค่ำคืน ได้กลิ่นธูปในห้องที่ไม่มีใครจุด และฝันซ้ำๆถึงใครบางคนที่มีดวงตาอีกดวงหนึ่งอยู่กลางหน้าผาก ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์วันนั้น ได้ปลุกบางอย่างขึ้นมาในตัวดำ บางอย่างที่ทำให้ดำไม่ใช่เด็กธรรมดาอีกต่อไป